เดี๋ยวเราจะเข้ามา สู่พิธีพุทธาภิเษกนะฮะที่วัดเขาบันไดอิฐขอบารมีของหลวงพ่อแดงซึ่ง
อยู่
เราตั้งหน้าสรีระท่านเลยนะครับแล้วขอบารมีด้วย
อยากให้ทุกคนมา มากราบขอพรท่านแล้วก็ท่านท่านเป็น
ครับ
อริยสงฆ์ซึ่งเป็นอมตะ
ครับ
แห่งแห่งสงฆ์ของเพชรบุรีจริงๆถ้าถ้าเปรียบก็คือเพชรน้ำร้อยที่ไม่สามารถที่จะมีอะไรไปด่างพร้อยของหลวงพ่อได้แค่อยากให้ท่านที่ดูคลิปนี้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากมากถึงขนาดหลวงปู่ศิลาต้อง
ครับ
ต้องกล่าวว่า
โอ้
ต้องมา
สุดยอด
ต้องมา
สุด
เฝ้าอยู่รักษา ภูมิพันดานังเทียมเท่าพ่อ สัมมาสัมพุทธัส
การพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญพญาชิงดวงหลวงปู่ศิลานะฮะก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อบุญยิ่งวัดอุทัยจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเป็นประธานสงฆ์ในการนั่งปกกิจในครั้งนี้ครับ นี่กำลังเข้มขลังมากเลย
สัมโพยะอิทังจตาริปุริสายุคานิอาถะปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริ นันทิวาทโนเอวังตวังวิจโย